วันนี้พาย้อนกลับไปในศึกฟุตบอลโลกปี 1978 ครับ นั่นคือแชมป์โลกครั้งแรกของทีมชาติอาร์เจนตินา แชมป์ในครั้งนั้นซึ่งพวกเขาเป็นเจ้าภาพเองนะครับ มันเริ่มถูกพูดถึงในอีกแง่มุมหนึ่ง ปัจจัยจากนอกสนามเรื่องของการเมืองรัฐบาลทหารมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าที่ผลักดันให้อาร์เจนตินานั้นเป็นแชมป์โลกในปี 78 ได้สำเร็จ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับช่องทางเราเหมือนเดิมนะครับ Main Stand Thailand นะฮะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ก็ดีครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องทางของเรานะครับ วันนี้พาย้อนกลับไปในศึกฟุตบอลโลกปี 1978 ครับ นั่นคือแชมป์โลกครั้งแรกของทีมชาติอาร์เจนตินา หลากหลายความทรงจำครับเกิดขึ้นนัดชิงชนะเลิศ เอาชนะอัศวินสีส้มได้ ถลิงแชมป์เป็นครั้งแรกบนหน้าประวัติศาสตร์ แต่พอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆครับ แชมป์ในครั้งนั้นซึ่งพวกเขาเป็นเจ้าภาพเองนะครับ มันเริ่มถูกพูดถึงในอีกแง่มุมหนึ่ง โดยเฉพาะเรื่องราวนอกสนามครับ ถึงขั้นว่ามีการตั้งคำถามเป็นปริศนาครับว่าปัจจัยจากนอกสนามเรื่องของการเมืองรัฐบาลทหารมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าที่ผลักดันให้อาร์เจนตินานั้นเป็นแชมป์โลกในปี 78 ได้สำเร็จวันนี้ลองมาไขปริศนากันดูครับว่ามันมีข้อท้วงติงอย่างไรค่อยๆต่อจิ๊กซอว์กันไปแล้วลองมาแสดงความคิดเห็นกันแล้วกันครับว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้จริงๆหรือเปล่าที่การเมืองจะเข้ามาแทรกแซงในโลกของฟุตบอลแล้วผลักดันให้อาร์เจนตินานั้นเป็นแชมป์โลก ก่อนที่ World Cup 1978 จะเริ่มต้นนะครับอาร์เจนตินาถือเป็นทีมดังในอเมริกาใต้ก็จริงครับแต่ ผลงานถ้าเราลงลึกในรายละเอียดบนเวทีฟุตบอลโลกไม่ได้โดดเด่นหรือมีผลงานเป็นรูปธรรมขนาดนั้นนอกจากการเป็นรองแชมป์โลกในฟุตบอลโลกครั้งแรกครับปี 1930 ซึ่งอุรุกวัยเป็นแชมป์โลกครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยผลงานที่ดีที่สุดของทัพฟ้าขาวก็คือเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายครับหรือบางปีเนี่ยตกรอบคัดเลือกด้วยซ้ำนั่นคือปี 1970 เพียงแต่ว่าเมื่อได้รับโอกาสหน้าเสือเป็นเจ้าภาพในปี 1978 น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ขุมกำลังอยู่ในช่วงพีคหลายๆคนอาจจะมีดาวยิงผู้โด่งดังครับมาริโอ แคมเปสซึ่งในชีวิตการค้าแข้งเนี่ยนะฮะกดไปกว่า 300 ประตูหรือคู่ขาของเขาครับเลโอปาโด ลูเก้ดาวยิงแห่งลิเวอร์เพลตยิงไป 75 ประตูระยะเวลา 3 ฤดูกาลบวกกับความหนุ่มแน่นและแท็กติกการบุกที่ดุเดือดเหลือเกินครับของกุนซือ เซซ่า หลุยส์ เมนอตติ เจ้าพ่อซิก้าครับมันเลยทำให้มีความหวังขึ้นครับสำหรับอาร์เจนตินาทว่าสถานการณ์นอกสนามเนี่ยมันก็มาพร้อมๆกันครับย้อนกลับไปครับ2ปีก่อนที่จะเริ่มฟุตบอลโลกก็คือปี 1976 การเมืองภายในอาร์เจนตินามีการเปลี่ยนแปลงครับรัฐบาลของประธานาธิบดีหญิงอิซาเบล เปรองถูกรัฐประหารครับโดยผู้นำก็คือนายพลฮอร์เก้ ราฟาเอล วิเดลาซึ่งเป็นผู้นำทางการทหารของอาร์เจนตินานั่นเองณเวลานั้นเนี่ยระบอบเผด็จการถูกมองว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้โดยเฉพาะในกลุ่มชนชาติยุโรปครับเริ่มมีการแอนตี้กันและในระยะเวลา2ปีแรกนะฮะ76ถึง78เนี่ยพอขึ้นมารับหน้าที่เป็นผู้นำของประเทศท่านนายพลวิเดล่าก็มีประเด็นให้พูดถึงเยอะแยะมากมายครับโดยเฉพาะในเรื่องของความรุนแรงมีสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นมีสงครามบริเวณชายแดนของประเทศมาเรื่อยๆนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการกวาดล้างผู้เห็นต่างว่าตลอด7ปีในรัฐบาลทหารของนายพลวิเดล่านะครับมีผู้สูญหายถึง 30,000 กว่าคนแล้วก็ถูกเรียกติดปากในแบบสากลว่าสงครามสกปรกทำไมประชาชนถึงไม่พอใจในการบริหารของนายพลวิเดล่ามันมีเหตุผลครับในเรื่องของการบริหารจัดการก็เรื่องหนึ่งแต่ในเรื่องของเศรษฐกิจก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ราคาสินค้าของอาร์เจนตินานะครับสูงขึ้นถึง 300% แต่ว่ารัฐบาลกลับแก้ปัญหาด้วยการลดค่าแรงขั้นต่ำเพื่อเป็นการส่งเสริมการลงทุนของต่างชาติครับพอนักธุรกิจต่างชาติเข้ามาลงทุนก็จะได้รับสิทธิ์แบบไม่ต้องเสียภาษีและได้จ้างแรงงานในราคาที่ถูกมันจึงทำให้ในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับบริษัทหรือองค์กรใหญ่ๆก็กลายเป็นของชาวต่างชาติส่วนธุรกิจของคนท้องถิ่นก็ล้มหายตายจากกันไปอย่างไรก็ตามครับอีกมุมหนึ่งของนายพลวิเดล่าเป็นคนบ้าบอลมากครับและเขาก็เทงบประมาณมหาศาลครับในการปรับปรุงในเรื่องของฟุตบอลโดยเฉพาะเรื่องของสนามเพื่อให้พร้อมในการเป็นเจ้าภาพในศึกฟุตบอลโลกปี 1978 ซึ่งตัวเขาเองก็รู้ดีครับว่ากีฬาเนี่ยแหละครับมันสามารถซื้อใจหรือสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนได้และอาจจะไปถึงการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศได้ณเวลานั้นครับมันก็มีกระแสความกังวลเกิดขึ้นมากมายโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยถ้าทีมต่างชาติเข้ามาแข่งขันในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ปลอดภัยจริงๆหรือเปล่าจะมีผลกระทบอย่างไรบ้างแต่ท่านนายพลวิเดล่ารวมถึงรัฐบาลทหารของอาร์เจนตินาก็รับประกันครับ 100% ทุกอย่างต้องผ่านพ้นด้วยดีฟุตบอลโลกครั้งนี้ปลอดภัย 100% ซึ่งก็ทำให้ฟีฟ่าเปิดไฟเขียวให้ดำเนินการต่อไปเพียงแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับมันก็มีข่าวของประธานคณะกรรมการจัดศึกฟุตบอลโลกปี 1978 ที่ชื่อว่าโอมาแอคเตสถูกลอบสังหารครับซึ่งมันเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางไปแถลงข่าวในรายการสดของสถานีโทรทัศน์มันก็เป็นปมแรกครับที่นำหยิบยกมาปะติดปะต่อกันว่าจู่ๆโดนลอบสังหารในขณะที่กำลังเดินทางไปออกรายการสดของสถานีโทรทัศน์เกิดอะไรขึ้น นั่นคือเรื่องแรกครับ ตัดกลับมาครับ พอบอลโลกปี 78 เปิดตัวอย่างเป็นทางการ สีสัน เทศกาล World Cup มัน fever อยู่แล้วครับ ดาวเด่นดาวดังของแต่ละชาติก็น่าสนใจ มาริโอแคมเปสของเจ้าภาพ ซิโก้ของบราซิล คาร์ลไฮน์ รูเมนิเก้ในฉายาเจ้าหนูแก้มแดงจากเยอรมันตะวันตก หรือนโปเลียนลูกหนังครับ มิเชล พลาตินีของฝรั่งเศส ไล่เลียงไปถึงเปาโล รอสซี่ครับ ดาวยิงจากอิตาลี แม้กระทั่งเคน ดาวกลิชครับซูเปอร์สตาร์ของสกอตแลนด์จากสโมสรลิเวอร์พูลก็มาร่วมแข่งขันด้วย แต่มีนักเตะ big name คนหนึ่งครับที่ปฏิเสธก็คือโยฮัน ครัฟนักเตะเทวดาแห่งเนเธอร์แลนด์ครับ ตอนแรกเนี่ยคาดการณ์ว่าครัฟปฏิเสธมาแข่งขันฟุตบอลโลกที่อาร์เจนตินาเพราะว่าต่อต้านระบอบเผด็จการ โดยเฉพาะรัฐบาลทหารแบบนี้นะครับ แต่หลังจากนั้นครับมันก็มีการเปิดเผยถึงสาเหตุที่แท้จริง มันเป็นเพราะว่าครอบครัวของโยฮัน ครัฟครับตกอยู่ในสถานการณ์ไม่ปลอดภัย เพราะมีผู้ไม่ประสงค์ดีนะครับบุกบ้านของเขาในเมืองบาร์เซโลนาตามรายงานบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเรียกค่าไถ่ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วจะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นทว่าสภาพจิตใจของโยฮัน ครัฟณเวลานั้นเนี่ยเขาก็ยอมรับตามตรงเขาว่าไม่พร้อมจริงๆครับที่จะห่างครอบครัวไปเพื่อไปเล่นฟุตบอลโลก อย่างไรก็ตามครับทุกอย่างก็เดินหน้าตามนั้น จนไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย ซึ่งณเวลานั้นเนี่ยมันยังไม่ใช่การประกบคู่น็อกเอาท์นะครับ แต่ 8 ทีมสุดท้ายเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 สาย สายละ 4 ทีม และเอาแชมป์กลุ่มเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเลย อาร์เจนติน่าเนี่ยอยู่ร่วมสายกับบราซิล โปแลนด์ และเปรูครับ ซึ่งณเวลานั้นครับทางบราซิลเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ อยู่ในระดับตัวท็อปของโลก โปแลนด์ก็มีช่วงเวลาที่ดีครับในยุคทศวรรษ 70 หรือแม้กระทั่งเปรูครับก็มีดาวเด่นอย่างเตโอฟิโย คูบิยัสซึ่งยิงในรายการนั้นนะครับฟุตบอลโลกปี 78 ไปแล้ว 5 ประตู การเตะแบบพบกันหมดครับของทั้ง 4 ทีม มันวนเวียนจนแบบนัดสุดท้ายเนี่ยมันมีผล เกมแรกเนี่ยฮะบราซิลชนะเปรู 3-0 อาร์เจนชนะโปแลนด์ 2-0 มาถึงเกมที่ 2 ครับบิ๊กแมตช์เลยครับบราซิลกับอาร์เจนเนี่ยต้องเจอกันเอง ปรากฏว่าเสมอกันไป 0-0 ครับทำอะไรกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นนัดสุดท้ายจะมีผลครับ ซึ่งสถานการณ์ก่อนลงสนามนัดสุดท้ายเนี่ยบราซิลยังได้เปรียบเพราะยิงประตูได้มากกว่า แล้วในยุคนั้นเนี่ยนะครับนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มมันยังไม่ได้มีกฎว่าต้องลงเล่นในเวลาเดียวกัน เพื่อจะไม่มีทีมไหนได้เปรียบหรือเสียเปรียบ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยแข่งคนละเวลาครับบราซิลเล่นก่อนครับซึ่งนัดสุดท้ายของพวกเขาก็คือถล่มโปแลนด์ไป 3-1 นั่นหมายความว่าเกมนัดสุดท้ายของอาร์เจนตินานั้นที่ต้องเจอกับเปรูเนี่ยซึ่งแข่งที่หลังนะครับและต้องชนะมากถึง 4 ลูกขึ้นไปครับเพื่อผลต่างประตูได้เสียจะได้แซงหน้าบราซิล ซึ่งเกมลงเอยด้วยชัยชนะของทัพฟ้าขาวจริงๆครับถล่มเปรูไป 6-0 ลุยทางไปถึงนัดชิงชนะเลิศ และก็บดเอาชนะเนเธอร์แลนด์ไป 3-1 คว้าแชมป์โลกครั้งแรกบนหน้าประวัติศาสตร์ของพวกเขาได้สำเร็จ แน่นอนครับบรรยากาศแห่แหนอื้ออึงด้วยความภาคภูมิใจ ประชาชนทั่วทั้งประเทศฉลองกันแบบเต็มคราบ ซึ่งเครดิตก็ถูกส่งต่อมาถึงฝั่งของรัฐบาลนายพลวิเดล่าที่พวกเขาอยู่ในสนามด้วยครับ ลุกขึ้นปรบมือในตอนที่ดานิเอล พาซาเลล่าครับกัปตันทีมของอาร์เจนตินานั้นชูถ้วยแชมป์โลก มาถึงตรงนี้เนี่ยทุกอย่างเป็นไปตามเป้าหมาย เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันได้ และอาร์เจนตินาเป็นแชมป์โลก เพียงแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปครับ มันเริ่มมีการพูดถึงเบื้องลึกเบื้องหลัง ซึ่งมันกลายเป็นจิ๊กซอว์ที่นำมาต่อกันเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยเฉพาะในเกมนัดสุดท้ายของรอบ 8 ทีม ที่อาร์เจนตินานั้นถล่มเปรู 6-0 นั่นแหละครับ ลงลึกในรายละเอียดของเกมนั้นครับ เปรูเริ่มต้นเกมได้ดีนะครับ มีโอกาสด้วยครับ ยิงชนเสาไปครั้งหนึ่งในช่วงต้นครึ่งแรก แต่หลังจากนั้นก็โดนเจ้าบ้านยิงอัดไป 2-0 ครับจนจบครึ่งแรกทว่าความน่าสงสัยมันก็เกิดขึ้นในช่วงต้นครึ่งหลังนั่นแหละครับ เพราะจู่ๆหนึ่งในดาวดังของเปรูก็คือโฮเซ่เบลาสเกสถูกเปลี่ยนตัวออกครับ ในช่วงครึ่งหลัง เบลาสเกสมาเปิดเผยภายหลังนะครับ บอกว่าเขางงมากครับเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เหมือนจู่ๆทีมของเราก็เปลี่ยนไป เริ่มครึ่งหลังไปประมาณ 10 นาที เรายังโดนนำไป 2 ลูก แต่ผมถูกเปลี่ยนตัวออก เบลาสเกสบอกพยายามจะหาเหตุผลครับ แต่เขาก็เชื่อมั่นว่าเขาคือหนึ่งในตัวความหวัง และในมุมมองของเขาเนี่ยมันไม่มีเหตุผลเลยครับที่ จะเปลี่ยนตัวเขาออก เบลาสเกสถึงขั้นย้ำเลยครับว่าผมมั่นใจว่าตัวเองเป็นนักเตะสำคัญของทีม แล้วคุณคิดว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง หลังจากนั้นอาเจนก็เดินเครื่องครับจบเกมด้วยชัยชนะ 6-0 ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่เกินความคาดหมาย ถ้าเรามองผลงานของเปรูในทัวร์นาเมนต์นั้นนะครับ มีหลายเกมที่น่าสนใจครับหักด่านสกอตแลนด์มาได้ หรือกระทั่งการเจอกับเนเธอร์แลนด์ในรอบแรกครับ เปรูก็ยันเสมอมาได้ ฝั่งของบราซิลครับที่ตกรอบไปเพราะว่าผลต่างประตูเสียแย่กว่าอาร์เจนตินาเนี่ย ณ เวลานั้นเนี่ยก็มีข้อสงสัยครับคลาวดิโอ คูตินโญ่ครับกุนซือของบราซิลในตอนนั้นผิดหวังอย่างมาก เพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เสียเปรียบมากครับที่บราซิลนั้นต้องเล่นก่อน แล้วคู่ของเจ้าภาพลงเล่นทีหลัง มันหมายความว่าอาร์เจนตินานั้นสามารถกำหนดแผนล่วงหน้าได้ครับว่าจะต้องชนะกี่ประตูถึงจะได้เข้ารอบ นอกจากนี้ครับยังมีประเด็นของรามอน กิโรกาครับเป็นผู้รักษาประตูของทีมชาติเปรู ซึ่งเกิดและโตที่อาร์เจนตินา ก็ถูกตั้งข้อสงสัยครับว่าทำไมฟอร์มหลุดง่ายเหลือเกินทำไมเสียแต่ละลูกมันง่ายเหลือเกิน ที่สำคัญนะครับ มันก็ถูกผูกโยงไปถึงท่านนายพลวิเดล่า แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครครับที่ชื่อว่าเฮนรี่คิสซิงเกอร์ คนนี้เป็นเพื่อนสนิทของผู้นำอาร์เจนครับ แล้วก็เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาด้วย มีรายงานว่าทั้งสองคนครับนายพลวิเดล่าและคิสซิงเกอร์เนี่ยเข้าไปในห้องแต่งตัวของทีมชาติเปรู ก่อนที่จะเริ่มเกมครับ เหมือนกับว่าเข้าไปอวยพร แต่ในคำพูดเนี่ยมันดูแปลกประหลาด เหมือนเป็นการเล่นเกมจิตวิทยามากกว่า คนที่ออกมาเปิดเผยในเรื่องนี้ก็คือเฮกตอร์ซัมบิดัสครับกัปตันทีมของเปรูในตอนนั้นซัมบิดัสยืนยันครับว่า นายพลวิเดล่าและคิสซิงเกอร์เนี่ยมาในห้องแต่งตัวของเปรูจริงก่อนเริ่มเกมเขามาที่นี่เพื่อต้อนรับแล้วก็แสดงความยินดีกับพวกเราที่มาไกลถึงตอนนี้แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยประโยคที่ว่าหวังว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมเพราะมันเป็นเกมที่ประชาชนชาวอาร์เจนตินาคาดหวังไว้มากขอให้โชคดีทุกคนซาบิดัสบอกว่าพูดเสร็จทั้งสองคนก็เดินออกไปแล้วเราก็เริ่มมองหน้ากันเลิ่กลั่กว่าไอ้คำพูดแบบเนี้ยมันควรจะต้องไปพูดในห้องแต่งตัวของอาร์เจนตินาหรือเปล่าเขาจะมาพูดแบบนี้ทำไมในห้องแต่งตัวของเปรูนั่นทำให้นักเตะหลายๆคนนั้นเริ่มสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์ของทีมชาติเปรูแล้วก็อาจจะทำให้สมาธิสติมุ่งมั่นในเกมมันหลุดลอยไปจนกระทั่งหลายปีผ่านไปครับมีพยานบุคคลอีกท่านหนึ่งที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะในเกมที่อาร์เจนถล่มเปรูไป 6-0 นั่นแหละครับคนนั้นมีชื่อว่าเจเนโร เลเดสมาครับเป็นวุฒิสมาชิกของเปรูในช่วงเวลาตรงนั้นครับคือปี 1978 เจเนโร เลเดสมาบอกว่าที่หลายๆคนสงสัยนะครับว่าอาร์เจนเข้ามาข่มขู่ใช้คำพูดจิตวิทยาต่างๆเลยทำให้เปรูแพ้ไปเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เรื่องข่มขู่หรอกครับแต่มันเป็นการล็อกผลการแข่งขันซึ่งเกิดขึ้นจากข้อตกลงทางการเมืองของรัฐบาลทั้งสองฝั่งนั่นคืออาร์เจนและเปรูเรื่องนี้นะครับทางเลเดสมาเนี่ยออกมาเปิดเผยตอนที่เขาอายุ 80 ละโดยเขาก็เล่าเป็นฉากๆเลยครับว่าณตอนนั้นนะครับฟรานซิสโก เบอร์มิเดสประธานาธิบดีของเปรูต้องการจะส่งนักโทษทางการเมืองจำนวน 13 คนครับไปที่อาร์เจนตินาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Operation Condor มันเป็นแคมเปญประมาณว่าเป็นปฏิบัติการกำจัดศัตรูทางการเมืองของรัฐบาลเผด็จการทหารในละตินอเมริกายุคนั้นครับและฝั่งที่เป็นผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังก็คือสหรัฐอเมริกาครับตอนแรกเนี่ยฝั่งอาร์เจนก็ยังไม่ค่อยตอบรับครับอิดออดไม่อยากรับนักโทษทางการเมืองทั้ง 13 รายที่เปรูอยากจะส่งมาให้จนมาถึงช่วงสถานการณ์ที่มันเกี่ยวข้องนั่นแหละครับก่อนเกมที่อาร์เจนจะเจอกับเปรูนายพลวิเดล่าฝั่งของอาร์เจนเนี่ยเหมือนอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบจึงยื่นข้อเสนอกลับไปที่รัฐบาลของเปรูครับโดยไอ้ข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยก็คือบอกว่าโอเคเราพร้อมรับตัวนักโทษทางการเมืองของเปรูทุกคนนอกจากนั้นเนี่ยยังมีข่าวลือเพิ่มเติมว่าทางอาร์เจนเนี่ยจะส่งข้าวสาลีล็อตใหญ่มอบให้กับทางเปรูเป็นโบนัสเพิ่มอีกด้วยข้อแม้เพียงอย่างเดียวครับอาร์เจนตินาต้องชนะเปรูในเกมสุดท้ายของรอบ 8 ทีมเพื่อให้ทัพฟ้าขาวนั้นได้เข้าชิงชนะเลิศคำพูดของเจเนอรัลเลเดสมาครับเปิดเผยกับทางโรเบโต โอยาบิตคนนี้เป็นผู้พิพากษาประจำกรุงบูโนสไอเรสนะครับมันเกิดขึ้นหลังจากที่ฟรานซิสโก เบอร์มิเดสนั้นถูกจับกลุ่มและส่งตัวมาดำเนินคดีที่อาร์เจนตินาด้วยข้อหาก็คือการส่งชาวต่างชาติข้ามแดนโดยผิดกฎหมายนั่นแหละครับเลเดสมาบอกว่านายพลวิเดล่าจำเป็นจะต้องคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกให้ได้เพื่อลบภาพลักษณ์อันแสนชั่วร้ายของเขาและลบภาพลักษณ์ที่ชาวโลกมองอาร์เจนตินาไม่ค่อยดีดังนั้นเขาจึงเสนอรับตัวนักโทษทั้งหมดเพียงแค่ ให้อาร์เจนตินานั้นได้ผลการแข่งขันที่ต้องการและกลบข่าวฉาวเหล่านี้ให้หมดสิ้นไปเลเดสมากล่าวต่อครับบอกว่าถ้าถามว่าเราถูกกดดันหรือเปล่าแน่นอนแต่จะเรียกว่าเป็นการกดดันแบบไหนดีล่ะมันเป็นแรงกดดันที่ส่งกันมาเป็นทอดๆรัฐบาลอาร์เจนตินามาถึงรัฐบาลเปรูและจากรัฐบาลเปรูก็มาถึงทีมฟุตบอลแล้วก็มาถึงผู้จัดการทีมมาถึงโค้ชนั่นคือหนึ่งใน พยานบุคคลที่ออกมาเปิดเผยในเรื่องนี้ครับแล้วเป็นคำเปิดเผยที่สำคัญมากๆและมันก็ทำให้จิ๊กซอว์ส่วนต่างๆเนี่ยถูกหยิบจับมาเชื่อมโยงกันหลังจากนั้นนะครับสื่อดังอย่าง Channel 4 ของสหรัฐอเมริกาครับได้มีโอกาสสัมภาษณ์เฮนรี่ คิสซิงเกอร์อดีตรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของอเมริกาที่ถูกรายงานว่าเข้าไปในห้องแต่งตัวของทีมชาติเปรูพร้อมกับนายพลวิเดล่าก่อนที่เกมจะเริ่มแต่คิสซิงเกอร์ในวัย 90 กว่าปีนะครับตอบกลับมาแบบสั้นๆเลยครับบอกว่าผมไม่เหลือความทรงจำในห้องแต่งตัวของเปรูวันนั้นอีกแล้วส่วนอีกคนนึงครับที่หลายคนอยากจะฟังก็คือท่านนายพลวิเดล่าเนี่ยแหละครับบนวัย 85 ปีถูกตัดสินจำคุกตลอดชีพในปี 2010 นะครับจากข้อหาทรมานและสังหารประชาชน 31 รายในช่วงที่มีการปราบปรามประชาชนอย่างหนักในยุค 70 ถึง 80 ซึ่งเรื่องอื้อฉาวในครั้งนั้นครับโดยเฉพาะการผลักดันให้อาร์เจนเป็นแชมป์โลกปี 78 ได้เนี่ยจริงๆก็เป็นจุดหนึ่งครับที่หลายๆคนนั้นอยากจะฟังจากปากของนายพลวิเดล่าแต่กลับเป็นว่าคำถามที่ถูกพูดถึงมากกว่าก็คือ บรรดาผู้สาบสูญกว่า 30,000 ชีวิตเนี่ยในช่วงที่เขาขึ้นเป็นใหญ่เป็นผู้นำของประเทศเนี่ยบทสรุปแล้วคำตอบคืออะไรท่านนายพลวิเดล่าตอบได้เพียงแค่ว่าพวกเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่หรือตายแล้วพวกเขาแค่สาบสูญจบคำพูดแค่นั้นเลยครับสุดท้ายแล้วเนี่ยแชมป์โลกอื้อฉาวในปี 78 มันก็ยังไม่ได้มีการสรุปสำนวนหรือยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับว่าเกมระหว่างอาร์เจนกับเปรูนั้นมีเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างที่ตามรายงานแบบนี้หรือเปล่าเพราะทางฝั่งของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าเนี่ยก็ยืนยันครับว่าไม่ได้มีแผนการที่จะสอบสวนข้อสงสัยเหล่านี้ย้อนหลังขณะที่มองในมุมของนักเตะอาร์เจนครับหลายๆคนก็แอบผิดหวังครับที่พวกเขานั้นถูกมองว่าได้แชมป์โลกมาแบบมีข้อครหาแต่หลายคนก็ยืนยันเช่นกันครับว่าพวกเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือรับรู้ใดๆทั้งสิ้นและพวกเขาก็ดีพอที่จะเป็นแชมป์โลกได้จริงๆแม้กระทั่งในเกมที่ถล่มเปรู 6-0 เลโอปาโด ลูเก้ครับหนึ่งในผู้ทำประตูในเกมที่ชนะเปรูเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยภายหลังครับว่าไอการชนะเปรูมันไม่ได้เรื่องยากขนาดนั้นแม้กระทั่งการยิง6ประตูก็ไม่ได้เรื่องยากขนาดนั้นผมไม่รู้ว่าทางเปรูนั้นรู้เห็นเป็นใจ กับเรื่องนี้จริงๆหรือเปล่า หรือไอประเด็นที่มีการพูดถึงต่างๆเนี่ยมันเป็นจริงหรือเปล่าแต่สิ่งที่มันยืนยันได้ก็คือพวกเรา นักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาทุกคน ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆพวกเราลงสนามและเป็นผู้ชนะอย่างใสสะอาด 26 มิถุนายน 1978 ถูกจารึกไว้บนหน้าประวัติศาสตร์ของทัพฟ้าขาวครับว่าพวกเขาก้าวไปเป็นแชมป์โลกครั้งแรกส่วนเรื่องปัจจัยภายนอกหรือเรื่องที่ถูกพูดถึงในช่วงเวลาต่อมาว่ามันมีความสงสัยในชัยชนะของพวกเขาเนี่ยก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไปครับ ต่อให้จะมีพยานบุคคลในแต่ละชื่อที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ก็ตามแต่ก็ยังไม่ได้มีการพิสูจน์ยืนยันว่าเป็นจริงทั้งหมด 100% ผมไม่แน่ใจว่ามีใครทันในฟุตบอลโลกปี 78 หรือเปล่าแต่ถ้าลองติดตามข่าวสาร หรือแง่มุมในเรื่องของนอกสนามที่มันเกี่ยวข้องกับบริบทของกีฬา World Cup ครั้งนั้นน่าสนใจครับน่าสนใจมากๆใครมีประเด็นตรงไหนที่อยากจะเสริมเพิ่มเติม ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับคลิปนี้ไม่ได้บอกว่าอาร์เจนติน่าเป็นแชมป์โลกอย่างมีข้อครหาใดๆนะครับแต่มันเป็นประเด็นที่มีข้อมูลเปิดเผยและมีข้อสงสัยเกิดขึ้น หลังจากที่พวกเขาเป็นแชมป์โลกสำเร็จครับลองแสดงเห็นเข้ามาได้นะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะครับคิดไงบ้างกับเรื่องนี้ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาได้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ